สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผม CAT ORDER เช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมีคลิปสั้นๆนะครับมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการเพิ่มเพื่อนในเกม Valorant นะครับผมแล้วก็ที่ยังงงๆหรือสับสนอยู่ว่าเราจะเพิ่มเพื่อนยังไง หรือว่าเราควรจะกรอกตรงไหนดี หรือกรอกยังไงก่อน คลิปนี้มีคำตอบครับอ่าตอนนี้เราอยู่ในหน้าเกมใช่ไหมครับ ตรงหน้าเกมเนี่ยครับท่านผู้ชมสังเกตตรงขวามือนะครับนี่ฮะจะเป็นรูปโซเชียลนี่ฮะตรงชื่อเราเนี่ยตรงนี้เลย เราเลื่อนเลื่อนลงมาครับผม จะเป็นรูปคนตัวบวกเนี่ยฮะเนี่ยฮะเห็นไหมฮะท่านผู้ชมคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมมีชื่อเพื่อนใช่ไหมฮะเราก็กรอกชื่อเพื่อนไป เดี๋ยวผมสมมุติชื่อเพื่อนนะ T O O M สอง สาม อย่างนี้ใช่ไหมทีนี้สโลแกนใช่ไหมนี่เราได้ชื่อเพื่อนแล้วนะ ทีนี้เป็นสโลแกนเนี้ยท่านผู้ชมสโลแกนนี้จะได้มาจากเพื่อนนะ ท่านผู้ชมลองเอาเมาส์เนี่ยไปชี้ตรงชี้ตรงเนี่ยฮะตรงชื่อเรา ท่านผู้ชมจะเห็นแฮชแท็กเป็น number ใช่ไหมฮะเนี่ย number ข้างหลังเนี่ยฮะไอตัว number ตรงนี้แหละ เราเอาที่เพื่อนให้มาเรามากรอกตรงนี้นะฮะนี่ฮะเอ่อของผมนี่แปดเก้าสองหกศูนย์นะฮะนี่ฮะผมกรอกไปแปดเก้าสองหกศูนย์เนี่ยนี่ฮะพอเราได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราได้ครบแล้วได้ได้ชื่อกับอ่า number เนี่ยฮะสโลแกนเนี่ยฮะเราก็กดบวกไปเลย เราก็จะ add เพื่อนนะฮะนี่ฮะอันนี้เป็นสมมุตินะ สมมุติให้ท่านผู้ชมดู เผื่อท่านใดที่ยังต้องการเพิ่มเพื่อนแล้ว ยังหาข้อมูลไม่ได้ว่าเราต้องเพิ่มยังไงนะฮะอย่าลืมเข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมยังไงซะวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากแชร์กันนี้ด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ